สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านพงเพชรวิลล่า 3 ถนนประชาชื่น ด้านซ้ายรถก็จะไปถนนแจ้งวัฒนะ และในส่วนด้านขวานะครับ ก็จะไปถนนงามวงวานได้ ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นถนนตัดใหม่ ที่ขณะนี้ก่อสร้างเสร็จและเปิดใช้แล้ว คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเดินดูถนนเชื่อมศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติกับถนนประชาชื่น ก็จะทะลุถนนแจ้งวัฒนะและวิภาวดีรังสิตได้ ช่วยผู้ที่มาติดต่อหน่วยงานในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ จะเดินทางไปถนนประชาชื่น ก็ไม่ต้องสัญจรผ่านถนนแจ้งวัฒนะ ก็มาใช้ถนนสร้างใหม่นี้เข้าศูนย์ราชการนะครับ ทั้งไปและออกได้เลย โครงการก่อสร้างถนนเชื่อมศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 กับถนนประชาชื่น ความคืบหน้าการตัดถนนหมายเลข 10 เชื่อมต่อศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แจ้งวัฒนะกับถนนประชาชื่น งานก่อสร้างก็แล้วเสร็จ และเปิดใช้เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา สามารถช่วยระบายความแออัดของการจราจรให้กับผู้มาติดต่อหน่วยงานในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แจ้งวัฒนะ และผู้ติดต่อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตลอดจนผู้สัญจรไปมาในย่านนี้ได้เป็นอย่างดี ถนนสายนี้ก็มีความยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตร เป็นถนนขนาด 2 ช่องจราจร โดยมีจุดเริ่มต้นจากถนนประชาชื่น โดยสร้างสะพานข้ามคลองประปาผ่านพื้นที่ของมณฑลทหารบกที่ 11 และพื้นที่ของการประปานครหลวง ข้ามคลองบางตลาด ไปสิ้นสุดโครงการเชื่อมต่อกับถนนภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แจ้งวัฒนะ ในการสร้างถนนใหม่นี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จากมณฑลทหารบกที่ 11 ให้ใช้พื้นที่ประมาณ 5 ไร่เศษ และการประปานครหลวงให้ใช้พื้นที่ได้ประมาณ 11 ไร่ นอกจากนี้ยังมีถนนเส้นใหม่ที่เสร็จและเปิดใช้แล้วก็คือถนนหมายเลข 8 หรือว่าถนนเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ ซึ่งตัดเชื่อมต่อภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา กับถนนกำแพงเพชร 6 และถนนวิภาวดีรังสิต โดยมีขนาด 4 ช่องจราจร 2 ทิศทาง ระยะทาง 825 เมตร ซึ่งเป็นถนนที่เปิดไปก่อนหน้านี้แล้ว ด้านล่างก็เป็นคลองประปา ถนนเส้นนี้นะครับ ก็มีขนาด2ช่องทางนะ ไปและกลับ แต่บริเวณช่วงบนสะพานนะครับจะมี3ช่องทาง ก็คือรถที่มาจาก ถนนแจ้งวัฒนะหรือว่างามวงวาน ก็สามารถเลี้ยวเข้ามานะครับในศูนย์ราชการได้1ช่องทาง แต่ว่าในฝั่งที่ออกจากศูนย์ราชการจะมี2ช่องทาง ก็คือสามารถเลี้ยวขวาไปถนนแจ้งวัฒนะได้1ช่องทางและก็เลี้ยวซ้ายไปถนนงามวงวานได้อีก1ช่องทาง เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับบรรยากาศที่มีการเปิดใช้ถนนเส้นนี้นะครับตั้งแต่ช่วงจุดตัดนะครับถนนประชาชื่นนะ ข้ามคลองประปานะครับจนไปถึงศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ว่าเลี้ยวซ้ายไปทางไหนขวาไปทางไหน ก็เป็นถนนขนาด2ช่องทางนะครับโดยมีทางจักรยานด้วยนะ มีทางจักรยานไปกลับนะครับ แล้วก็มีทางเดิน ผมเดินเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับก็มาเจอกับสวนเล็กๆนะ ก็จะมีพื้นที่นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าพอทำสวนขนาดเล็กได้ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ถ้าเราเข้ามาจากถนนประชาชื่นนะครับจะอยู่ซ้ายนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามผมนะครับก็มีทางเดินนะแต่ว่าเล็กกว่า ฝั่งนี้ก็จะมีเสาไฟฟ้าแล้วก็มีพวกท่อร้อยสายสื่อสารนะครับแล้วก็ท่อระบายน้ำ ถนนสายนี้นะครับก็เป็นถนนสายใหม่นะซึ่งจะไม่มีสายไฟฟ้า หรือว่าสายสื่อสารนะครับ ก็เป็นตามกฎระเบียบนะครับถนนเส้นใหม่ๆเนี่ย เขาจะไม่ให้มีเสาไฟ แล้วก็สายสื่อสารสายไฟฟ้าอีกแล้ว ตอนนี้ผมมาถึงด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นการประปานครหลวง ถนนเส้นนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์นะครับพื้นที่ จากมณฑลทหารราบที่ 11 นะ แล้วก็พื้นที่ของการประปานครหลวงนะครับ ที่ต้องตัดถนนผ่านนะ เมื่อก่อนก็จะมี สายสื่อสารเสาไฟฟ้านะครับตอนนี้ก็รื้อออกไปนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับที่ผมมาเจอนะ ก็มีขนาดใหญ่กว่าสวนเมื่อสักครู่นะครับ เท่าที่เห็นนะครับพื้นที่ว่างแบบนี้นะ ที่สามารถทำสวนได้นะครับจะมีประมาณ3จุด รถมุ่งหน้าไปทางศูนย์เฉลิมพระเกียรตินะครับเนี่ยฝั่งที่ผมยืนอยู่นะครับ จะมีทางเดินที่กว้างกว่านะส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีขนาดเล็กกว่าก็คือขนาดฝั่งตรงข้ามผมจะมีขนาดประมาณเมตรกว่า นี่นะครับจะมีขนาดไม่ใหญ่นะ รถจักรยานนะครับสัญจรได้นะมีทางจักรยานนะครับสะดวก ทั้งไปและกลับเลย ก็เป็นเหล็กเส้นนะครับที่ ยังไม่ได้ตัดออกไปนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับยังไงแล้วดูคลิปนี้ช่วย ตัดออกไปนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง จุดตัดนะครับ ถนนภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ ตัดใหม่เชื่อมศูนย์ราชการถนนประชาชื่นถนนวิภาวดีและก็ถนนแจ้งวัฒนะ ด้านซ้าย ก็จะไปออกถนนวิภาวดีรังสิตได้นะครับ ไปผ่านถนนเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ด้านขวาก็ไปออกแจ้งวัฒนะซอย 9 ได้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ